อุบลเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายหาดทรายแก่นหินถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่นดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล หนุ่มอุบลคนชุมพรสวัสดีครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายหรอกครับไปพามากินข้าวปิ้งไก่ครับปิ้งไก่กินข้าว พากันได้หยังกินน้อครับนี่สุกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยฮะ ไปแลนมา ครับได้สุกแล้ว เห็นบ่สุกแล้วสุกแล้ว ได้แล้วครับ ตัวเอฟเลย ครับ มากับพ่อหมาทีเดียวนี่ เผือบ่ได้ เริ่มกองเขา กองเขาใหญ่ มันกองเขาหน่อยแล้วกองเขาใหญ่ พากันได้หยังกินเขาเนาะ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับแดดดี อากาศ ปลอดโปร่งบริสุทธิ์ เลยบ่มีแนวกินเลย จับไก่หน่อยปิ้งตัวหนึ่ง ครับ ปิ้งไก่ลวกผัก ลวกไอ้ผักเหลือง ยอดบักฮุง อันนี้ ลองเบิ่ง ผักอีตูไทยใบกะเพรา บักแข้ง แจวแจวคา มักคักแจวคานี่ แจวคาก็ใส่บักขามนะครับนะ แซ่บน่าสิแซ่บ คิดอยากกิน ไก่ ไก่หน่อย มาครับมามามา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเต็มกล่องเลยพี่น้อง พูด ข้าวเหนียวหลาย เขาพอได้กินอยู่ดอกบ่มีแต่เงินนั่นละ <laughs> มาเด้อมาเด้อ ขึ้นเหลื่อมเหลื่อม ไตมัน กึนกึน จับ พี่น้อง เห็นบ่เหลื่อมเหลื่อม อืม โอ้ใช่ด้วยกันนะ ไก่กับพ่อไก่ เห็นบ่ ไก่ทั้งหมา เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด้อให้มี กำลังใจเฮ็ด คลิปใหม่ๆ ใครบ่ทันได้ติดตามก็ติดตามให้เด้อครับ ใครติดตามแล้วก็ขอให้ติดตามกันจังซี่ตลอดไปขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ กำลังใจให้กันต่อไป มีกำลังใจเฮ็ด YouTube อยู่ หยังยูทูบเบอร์เฮา ให้แล้วให้ถึงฝั่งฝันเร็วๆเลยครับเด้อ หมาหน่อยตาพะวอ ให้เพิ่นถึงฝั่งฝันก็สู้ต่อไปจักมื้อต้องเป็นของเฮาล่ะครับ แข็ง ลูกน้องพ่อพ่อแพ่แว่เนี่ยใส่ขวามือซ้ายมือขวาพี่น้องเอ้ย สิละครับอยู่กับมันเฮาต้องฮักมันครับบ่ฮักมันมันก็บ่ฮักเฮาหรอก เฮาดีมันตะนาย เนี่ยบ่ฮู้ ดอกบักฮุ่ง ดอกบักฮุ่งผูพี่น้องอืม ผักเหลืองพี่น้อง ใครสนใจในการ เลี้ยงหนูก็เข้าไปเบิ่งใน เพจ <coughs> น้องใหม่ สิเลี้ยงหนูฟุกใหญ่เลยครับเด้อ เป็นเพจเป็นเพจเลี้ยงหนูโดยเฉพาะครับ มีเกี่ยวข้อมูลกับเลี้ยงหนู เฟซก็มีนะครับเฟซสีท่วมปทุมชื่อจริงเลยครับผม ผมเห็นหยังเฮ็ดจริงหมดครับ สีท่วมปทุมนะครับชื่อเฟซเข้าไปคุยกันอันนี้ได้เลยครับเด้อ แลกเปลี่ยนความคิดความถามความหยังกันถามกันถามไทยกัน ให้มันเป็นส่วนตัวหน่อยจักหน่อยนะครับเนาะ แลกเปลี่ยนความคิดเรื่องการทำ YouTube อยู่หยังเขาเฮ็ดแบบใดแบบใดนะครับเนาะ ไตมั้งครับพี่น้อง มันแจคานี่เด็ดอีดีพี่น้อง ไม่ต้องขัวแล้วพี่น้องเฮ็ดเจียวคา หาคา คาแก่ๆทั้งดีพี่น้องไม่ต้องคาอ่อนก็ได้ ไม่แล้วแต่ผมมักหรอกว่าแต่ว่าผมว่า คาแก่มันฉุนกัน ไม่ต้องมาไอ้นี่ เผาเบิดหัวเลยครับเผาเบิดไอ้นี่ มันเฮาอีหยัง นกบ่ เผาแล้วเขาจะมาล้างพี่น้อง มาฝาน YouTube ต้องขอบคุณ YouTube นะครับเนาะ เฮามาพ้อกันซื่อ บ่ว่าสิเป็น Facebook บ่ว่าสิเป็นอิหยังครับก็ได้ความรู้หลายๆในยอดบักหุ่งนี่ผมบ่เคยกินจักเทื่อเดะ ผมเห็นในเบิ่งใน YouTube ผมก็เลยมาลวกกินเนาะมันก็แซ่บ แต่วัยรุ่นผมบ่ค่อยได้อยู่บ้านมันดอก เลยบ่ค่อยรู้ เพราะฉะนั้นก็ผมเลยอยากอยากเฮ็ด YouTube อ่ะ ผมเอ่ออิสาคนอีสานบ้านเฮา เป็นบรรทายการทำมาหากินเรื่องกินเรื่องอยากเรื่องหยังอยู่อีสานผมอิสาเพราะผม มาอยู่ภาคใต้ สิบสี่สิบห้าก็ลงกรุงเทพแล้วผม ส่วนมากอยู่กับกรุงเทพชีวิตวัยรุ่นวัยคนหนุ่ม มันพอจับจุดได้เลยมันปักหลักปักฐานแต่แต่ว่าซื้อที่ไว้โดนละยังบ่ค่อยเฮ็ด วัยรุ่นคือว่าเนาะ มักหล่นเล่พเนจรไป ว่าสิ เฮ็ดอิหยังก็ให้กำลังใจกันครับ ว่าสิอีสานพลัดถิ่นเฮา พี่น้องในต่างแดน พี่น้องสปป.ลาวพี่น้องกัมพูชาเป็นกำลังใจให้กัน สู้กันต่อไป เฮาสู้ไปนำกันเนาะครับเนาะ มีหยัง คอมเมนต์มาคุยกันเด้อครับเด้อให้กำลังใจกันตลอดครับ ผมไง ยังไงกดติดตามมาให้ไหนเด้อครับผมผม ผมไปคอมเมนต์อยู่แต่ผมว่าไอ้ก็ยังติดตามมาให้ไหน เขาเฮ็ดหยังผมบ่นี่ผมบ่ฮู้ ผมไปสู่ซ่องแล้วนะครับแต่สิสานั่นจังหน่อย ให้ลูกน้องพร้อม คนกับหมากินนำกันนะครับ ตามมีตามเกิด อีสานบ้านเฮาเนี่ยครับ ใครมากเบิ่งกดไลค์กดนี่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เผื่อมีกำลังใจ ทำ YouTube ให้พี่น้อง แลกเปลี่ยนความรู้กับพี่น้องมาเบิ่งมานี่กัน มีหยังผิดพลาด แล้วขอโทษเป็นหน้าที่นี้ด้วยครับเด้อ พามากินข้าว ใจ กินได้บ้านพ่อขาสิอิ่มละ ยามเช้าผมบ่ค่อยกินข้าวปานใดผมกินกาแฟ แซ่บพี่น้องแจ่วข่าเนี่ยอู้เด็ดดีว่ะ อยู่ไสอากาศเป็นจั่งใดน้อ ชุมพรพายุเข้าฝนตกสองสามมื้อเลยพี่น้อง มื้อนี้มีแดดหน่อยหนึ่ง อืมยอด ดอกบักหุ่งผูนี่แซ่บอี ตั้งน้ำเดือดๆถ้าไผมักขมก็คาวเดียว ถ้าบ่มักขมก็ฟ้าวปรุงออก บ่แข็ง แข็งก็ว่าถืกไฟลวกนั่นล่ะพี่น้อง มันบ่ตาย มันเป็นดอกเป็นหน่วยดกให้เลยบัด ผ่านผ่าน มีอิหยังดีๆสิมาแชร์ความรู้ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เรื่องการทำสวนทำหยัง การอยู่การกินเป็นจั่งใดผมก็ ความตั้งใจของผมก็คือว่าอยากเล่าเรื่องคนอีสาน มาทำงานต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองว่าอยู่กินจั่งใด นี่แหละครับ ความตั้งใจที่เฮ็ด YouTube ของผม เป็นกำลังใจให้ผมเลยเด้อ ถ้าอิหยังผิดก็ อันนี้ได้ หรือเข้าไป ถ้าใครสนใจเลี้ยงหนูเลี้ยงหยังก็เข้าไปในเพจ น้องใหม่จะเลี้ยงหนูพุกใหญ่ ถ้า ไปคุยในเฟซนี่หยังก็ ซื้อสีท่วนปทุม ซื้อเฟซ ซื้อจริงผมเลยล่ะ เอาซื้อจริงมาอันนี้เลย มันไม่หยังตัวกันหรอก ของผมอ่ะ เรื่องตัวผมบ่มีหรอกผมยันได้เฮ็ดผิดเฮ็ดหยังยันเขาไอ้อันนี้ผม เพราะว่าผมผมข้อมูลของผมมันจริงหมด ศึกษาหาความรู้ให้ไปนะครับเนาะ อันไหนถืออันไหนผิด หนักนิดเบาหน่อยก็ อภัยให้กันนะครับเด้อ เขาฉีดยาทุเรียนพี่น้องนะ ควรมากพี่ ถ้าไม่พอดีกินพี่น้องไก่ ตัวโลกว่า เนื้อก็ต้องหวาน ถ้าตัวใหญ่กว่านี้กินบ่เบิดอีก แต่นี่ผมก็กินสองสามคาบพุ่น มักคอน ดอกบะฮุงสุดยอดดีพี่น้องดอกบะฮุงผู อืมอะไร